Enjoy ครับ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำพวงกุญแจเรซินแต่งด้วยส้มอบแห้งกันค่ะ แล้ววันนี้เราจะมีแจกพวงกุญแจกันด้วย เอาเป็นว่ากติกาอยู่ในคลิป ถ้าใครอยากได้พวงกุญแจอันนี้นะคะ ไปดูกันในคลิปค่ะ เราจะบอกกติกาไว้ค่ะ ของที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีนี่แม่พิมพ์ตัวอักษรภาษาอังกฤษแบบนี้ค่ะ แล้วก็ส้มอบแห้ง แล้วก็ใบไม้แห้งแบบทับนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมส้มกับใบไม้ก่อนนะคะ เราจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆก่อนค่ะ พอเตรียมของตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาชั่งเรซินกันค่ะ วันนี้เราจะใช้เยอะหน่อย เราจะใช้ A 40 กรัม แล้วก็ B 20 กรัมค่ะ เพราะเราทำหลายตัวนะคะวันนี้ เสร็จแล้วเราก็จะคนให้เนื้อเรซินเข้ากันนะคะ เราก็จะผสมกากเพชรสีขาวลงไปด้วยนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งครึ่งเรซินเป็น2ถ้วยนะคะ ถ้วยที่แบ่งออกมาเราก็จะใส่ฟอยล์ทองลงไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาถ้วยที่เราไม่ได้ผสมฟอยล์ทองเทลงไปก่อนค่ะ เทไม่ต้องเยอะนะคะ เทแค่พื้นๆพอค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาส้มกับใบไม้ตกแต่งลงไปค่ะ ถ้าชิ้นไหนมันใหญ่ไปเราก็ตัดแต่งให้พอดีกับตัวของช่องซิลิโคนของเราด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเทเรซินส่วนที่มีฟอยล์ทองทับลงไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ เทเสร็จแล้วเราก็จะใช้ไฟลนไล่ฟองนะคะ ถ้าฟองอันไหนไม่ออก เราก็จะใช้ไม้ตักขึ้นมาค่ะ เราก็จะปล่อยให้เขาแห้ง 8-12 ชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาแกะกันค่ะ หลังจากผ่านไป 12 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เรซินของเราก็แห้งหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ จะมีบางส่วนที่เราเทเรซินเกินออกมาบ้าง เดี๋ยวเราจะไปขัดออกทีหลังค่ะ ต่อไปเราจะขัดเหลี่ยมเรซินนะคะ เพื่อไม่ให้มันคมเกินไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้สว่านเล็กเจาะรูนะคะ เพื่อใส่ห่วงพวงกุญแจค่ะ เท่านี้นะคะพวงกุญแจเรซินที่แต่งด้วยส้มอบแห้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะแจกพวงกุญแจจำนวน 10 ชิ้นนะคะ ถ้าใครอยากได้ทำตามกติกานี้นะคะ ใครดูจนจบพิมพ์คำว่ารักเรซินใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แล้วเราจะมาสุ่มผู้โชคดี 10 รางวัลด้วยกันค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยค่ะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ อย่าลืมทำกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ